สวัสดีครับผม ผมพ่อน้องใบเตยครับผม มาพบกันใหม่ครับผม กับช่องใหม่นะครับผม กับเมนู มื้อนี้มีเมนูนำเสนอครับผม คลิปแรกก็ขอจัดเด็ดๆ ไปเลยครับ ก็คือเป็นเมนูพ่อสิผัดนกสู่พ่อกินนะครับผม ผัดนกสู่พ่อกิน ซื้อเครื่องซื้อหยังมาเรียบร้อยแล้ว นกหยังกะบ่ขอบอกครับ <laughs> เนี่ยตำเครื่องไว้เรียบร้อยแล้วครับ ก็มีบักพริก ข่า ตะไคร้ กระเทียม แล้วก็อิหยังกันเนาะ พริกไทยครับ แค่นี้ครับ ผัดหอมๆ เลย เทื่อแรกครับผม ครั้งแรกที่กันของผม
ถ้าบ่ไอนี่เขาเอิ้นเป็นปอบเลยนะ
คันไอมันเป็นตาแซ่บเลยเนาะ
กิน มันจะฉุนออก กินนั่นนี่ ฉุนสมุนไพร
วายจุก อันฟักก็จะเป็นแบบ เป็นที่ผัดกะเพราเนาะ ผมที่แกงรสชาตินี้นะครับ ใส่น้ำหมดจ้ะพ่อ
แม่น
โอ้ กลิ่นมันหอมหอมปากซอย ใบมะกรูดลงครับ เพิ่มความหอม แล้วก็กระชายครับ พ
ริกไทย
พริกไทยอ่อนครับ ลงไปเลย
ผัดนกสมุนไพร
บ่รู้ว่าบ่เคยเฮ็ดก็คือครั้งแรกเลยนะครับ
อ่ะตั้งชื่อว่าผัดนกกับสมุนไพรก็ได้
เดี๋ยว บ่มีสูตรบ่มีหยังเลยครับ ไปฮอดร้านค้าซื้อเอาอย่างเดียวเลย
ขอแต่ว่ากินแล้วบ่เบื่อ โอ้โห กินบ่เบื่อกับเฮ็ดให้มันสุก
สุกง่ายบ่เนี่ย
ก็
ชูรส
<laughs> ผงชูรสน้ำปลา
น้ำปลาจักหน่อยครับเพราะว่าพริกแกงมันก็น่าจะ ที่มันใส่เพิ่มน่าจะนั่นอยู่แล้ว แต่ว่านัวเกลืออยู่พอดี ต้องปรึกษาไปเรื่อยๆเพราะว่าบ่เคยเฮ็ด
<laughs> บ่มีผู้ใด อั่น ชำนาญก่อนเริ่มต้นดอก นับหนึ่งทั้งหมด
ใส่เกลือเล็กน้อย
<laughs> การเอาตัวรอดครับ การเอาตัวรอดใช้ชีวิตแบบ ช่วยเหลือตัวเองได้ แต่ว่า ถ้าในภัตตาคารโรงแรมระดับหรูห้าดาว ชั้นเลิศทั้งเบิด สำหรับฝีมือกุ๊กปรุงอาหารส่วนมากจะเป็นฝีมือของผู้ชายเนาะ ผู้ชายจะมีความพิถีพิถันหลายกว่า หรือว่าค้นคว้า ค้นคว้า ศึกษาค้นคว้าหาสูตรที่เป็นของต้นตำรับของเจ้าของ อื้อหือ ใส่น้ำเข้าไป นี่ครับ อื้อหือ
ให้มันเพิ่มความสุก
เพิ่มความสุข อ่ะรอสักนิดหนึ่งนะครับ
ครับผมก็ นกก็น่าสิสุกได้ที่แล้วครับผมเราก็สิมาซิม รสชาติแล้วก็ปรุงจักหน่อยแล้วก็สิใส่โหระพาแล้วก็ ว่ามันสิเป็นจั่งใดครับผมมาลองชิม สีสันหน้าตา จางน่าจะจางนิดนึง เดี๋ยวสิเพิ่ม แค่น้ำปลานิดนึงแล้วก็ พอแล้วครับแล้วก็ใส่โหระพา คือปิดแก๊สเลยครับบาดนี้ ครั้งแรกในชีวิตครับผม อ้าว เรียบร้อยครับ ตักใส่จานแล้วก็พร้อมเสิร์ฟครับอันนี้ สไตล์ผมเฮ็ดแนวกินก็คือบ่ต้องซิมดู๋คือเก่าครับ คือจั่งกำนันแย้มเพิ่นก็สิซิมเทื่อเดียว ลางเทื่อก็บ่ได้ใส่เพิ่ม แต่อันนี้ผมเพิ่งเฮ็ดครั้งแรกนะครับ โอ้โห ได้การอยู่หน้าตามัน เหลือกินแลงอยู่นี่พ่อครับ
เดี๋ยวกินแลง แลงบ่ต้องเฮ็ดก็ได้ จวดเลย ได้เยอะมาก
โอ้โห เหลือกินแลงครับ ก็คือเราบ่ต้องตักเบิดก็ได้ ส่ำนี้ บ่อิ่มตักใหม่ได้ครับ นี่ครับผมก็เป็น ถือว่าเฮ็ดกับข้าวที่เป็นรสเป็นชาตินี่น่าจะครั้งแรกในชีวิตครับ <laughs> บ่เคยเฮ็ดแนวกินนะครับ ก็นี่ก็สิเฮ็ดให้พ่อกิน คือเป็นเมนูผัดนกครั้งแรกในชีวิตครับ ก็สิพร้อมเสิร์ฟแล้วครับผม ก็สิไปกินข้าวกันเลยครับ พบกันในช่องกำนันแย้มปู่กับหลานหน่อยนะครับผม ฝากติดตามช่องใหม่ของผมด้วยนะครับผม นายแซก พ่อน้องใบเตยครับผม เป็นช่องใหม่นะ อันนี้ก็น่าจะเป็นคลิปแรกครับผม เฮ็ดกับข้าวสู่พ่อกินครับผม แซ่บๆ นำกันครับ